แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้กันในเกม Blue Archive กันนะครับผมนะจะมาสอบประมวลกันนะโดยการสอบประมวลครั้งนี้กูเรียกได้ว่าค่อนข้างพ่อแม่โคตรพ่อโคตรแม่ยากเลยสัตว์ลด HP หุ่นทุก1วิ แต่ปัญหาคือเมื่อหุ่นมีพลังชีวิตมากกว่า 99% ความเสียหายฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น ปัญหาคือเมื่อ HP น้อยกว่า 99 น้อยกว่า 99 very good ความเสียหายเราจะลดลงลดลงนะ ลดลงเลยไอ้เหี้ยมึงลดเลย แม่ง HP ลดทุก1วิแค่แบบฮิวขึ้นปุ๊บเต็มปั๊บอุตส่าห์ฮิวเต็มนะตอนนั้นฮิวเต็มปั๊บมึงก็แบบลด damage กูแล้วหลังจากนั้น1วิอ่ะเพิ่ม damage ได้แค่1วิไอ้เหี้ยแต่มันมีวิธีแก้โดยการที่เราเอาตัวที่มันเพิ่มเกราะเข้าไปเสริมด้วยได้เอาแหละตอนนี้เราจะมาเล่นสอบประมวลกันเลยนี่ผมใช้บัตรไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะเราจะเล่นที่ด่าน4 2ตาแล้วก็เล่นที่ด่าน3 1ตาผมทดสอบมาแล้วว่าทีมที่3กูเล่นไม่ผ่านไม่ใช่อะไรนะตัวฮิวโคตรกระโปกโดยทีมแรกเราจะเป็นแบบนี้นะ damage เป็นโมโมอิตัวเดียวที่อัพมาเต็มแล้ว เอาละเราจะรอค่าคอร์สประมาณ6 ถึง 7ประมาณนั้น ตอนนี้เราต้องยอมโดนยิงไปก่อน พอถึง7ปุ๊บ กดให้นี่ให้โมโมอิคิสกิให้โมโมอิ กดฮิวกดโมโมอิสาดไปทันที แบบนี้มันก็จะตายทันที หลังจากนั้นกดลดคอร์สไว้รอก็ได้ ครั้งนี้ให้มันยิงจนตายก่อนเพราะว่ามันน่าจะยิงจบได้อยู่ จบรอบนี้ กดคิสกิให้โมโมอิ กดฮิว กดสาดโมโมอิเข้าไปทันที แต่ครั้งนี้เหมือนฮิวไม่เต็มว่ะโอ้โหแย่ว่ะ มารี3ดาว คิสกิ เดี๋ยวรอสักพักก่อน แบบนี้มันค่าคอร์สไม่ถึง มารีแล้วก็สาด ลดคอร์สไว้สักพัก เอาจริงลดคอร์สมันไม่จำเป็นต้องลดหรอกแต่แค่แบบ มันขาด skill เนาะมันเว้น skill ก็เลยจำเป็นต้องลด กดไอ้นี่ กดไอ้นี่ แล้วก็สาด ลดคอร์ส คิสกิ มารี โมโมอิ ฟวบเข้าไป หายทั้งแถบ อารุยิงเสริมเข้าไปหน่อยจบได้ละ แรกก็จะดูง่ายๆนะแต่ทีม2เนี่ยก็ง่ายเหมือนกันทีม3มันไม่ง่ายละ มาที่ทีม2กันเลยทีม2เราจะใช้ดูตัว damage เป็นฮานาโกะนะ แล้วก็ตัว heal เป็นเซรีนะ ที่อัพมาค่อนข้างสูงอยู่เต็มสูงตัวนี้แล้วก็มาดีที่ยังไม่ได้เต็มอันนี้จัดทีมเป็นแนวทางได้นะแต่อันนี้แค่เล่นให้ดูเฉยๆโดยเราจะรอค่าคอร์สสัก6แต้มประมาณนั้น พอถึง6ปุ๊บ กดมารีให้หุ่นแล้วก็กดเซรีนะให้หุ่นหลังจากนั้นก็สาด นี่ เศษ skill หน่อยก็มีเนรุกด skill ไป ก็มันเศษ skill เนาะ รอค่าคอร์ส6อีกรอบ กดมารี กดเซรีนะ หลังจากนั้นก็สาด ปูมเข้าไป สาดได้3ทีเลยว่ะครั้งนี้ นี่ง่ายๆ คือตัวฮิวส่วนใหญ่ผมไม่ได้อัพไง อัพแค่เซรีนะกับมารีอะตัวฮิว อันนี้สาดทิ้งระยะก่อน กดมารีไป กดเซรีนะ สาด ได้2รอบเลยก็สาดไป กดเนรุ เว้นระยะ skill พอค่าคอร์ส6ก็กดมารี กดเซรีนะ แล้วก็กดสาด เสียงรบกวนก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ สาดรอบนี้ก็จบ โอเค โดยในทีมสุดท้ายของเราตัว damage ก็จะเป็นโอริเอาจริงๆจะใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้ แต่มันไม่ได้อัพมาเหมือนอิโอริไง กิวเราจะเป็นโคฮารุเปิดก่อน หลังจากนั้นอิโอริ เฮ้ย หลังจากนั้น เฮ้ย เซอา เปิดก่อน แล้วค่อยโคฮารุ หลังจากนั้นก็อิโอริยิงสอบครั้งนี้มันเล่นยากอะเล่นด่าน2ด่าน3ไปก็ได้ทุกคนอะ รอค่าคอสักพัก กด ลดคอร์สให้กับอิโอริ กดฮิว กด อิโอริยิงไป เรียบร้อย กดก๊อปอิโอริไว้ กดอิโอริยิงไป กดอิก๊อปลดคอร์สอิโอริ กดฮิว เอาง่ายๆคือใช้จังหวะง่ายๆแหละ ทุกคนก็คงทำได้เหมือนกัน ก๊อปไปรอ ฮิโอริไป ลดคอร์ส ฮิว ยิงอิโอริอีกรอบ ตัวละเม็ดเลยเนี่ย ทิกแท็กโทนะไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะ ทำไมโทรศัพท์มันกระตุกจังเลยวะ เฮ้ย เกมเป็นอะไรวะเนี่ย ปกติไม่กระตุกขนาดนี้นะ โดยคะแนนสอบก็ 200,000 กว่าๆ เอาจริงๆเหรียญสอบประมวลเนี่ย แค่สอบได้แบบตาละ 90 ถึง 100 ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับคนเลนๆอ่ะ มันไม่ค่อยจำเป็นแล้ว แต่สำหรับคนช่วงต้นนะมันจำเป็นอยู่ หลังจากเล่นมาประมาณแบบครึ่งปีประมาณนั้น มันก็เริ่มแบบสำคัญน้อยลง เอาละครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ จบไปเลยเย่บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันนะครับนะ จบไปเลยเย่บาย สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกอะไรสักอย่างด้วยนะ เม้น1เม้น2เม้น3อะไรเงี้ย